สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเวียงทองนะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเวียงทองนะครับ วันเสาร์ที่สองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้ก็ตลาด โคกระบือ บ้านเวียงทองนี่คึกคักนะครับมีวัว มาเยอะนะครับ ดูดูด้วยสายตานี่เกือบจะหนึ่งร้อยตัวนะครับ วัวส่วนใหญ่อยู่บนรถนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เอาลงนะครับ มีกองดินให้หนึ่งจุดนะครับเดี๋ยว คงจะแจ้งให้เจ้าของ เจ้าของไอ้ตลาดนะครับนำดินมาลงที่หน้าคอกนะครับเพื่อจะได้ให้ วัวลงง่ายนะครับ นี่ วัวที่จังหวัดแพร่ก็ มีหลายสไตล์ครับ มีทั้งวัว ตัวนี้ชุดนี้เป็นชาโลเล่นะครับ อันนี้ของ เสียเก่งนะครับเสียเก่งทุ่งฮง เสียเก่งทุ่งฮงนี่เปิดไว้ คู่นี้สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับของเสียเก่งทุ่งฮงนะครับ นี่ปลาก้านปลาก้านเอามากี่ตัว ปลาก้านอยู่ไหน
ขายไปแล้วครับ
อ๋อของปลาก้านขายไปเรียบร้อยโอ้วันนี้ปลาก้านขายได้แล้วครับ นี่เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วก็จะไปถ่ายวัวสอบถามนายฮ้อยนะครับว่าแต่ละท่านเปิดไว้ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่บรรยากาศ ตลาดนัด โคกระบือ บ้านเวียงทองครับของจังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่ก็มีตลาดนัดกับเขาแล้วนะครับ ก็ โอ้วัววัวน้อยวิ่งเล่นครับ ชุดนี้เป็นควายนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามราคาควาย นี่ นี่ นี่ควายมีควายด้วยครับท้ายท้ายตลาดมีควายอยู่ประมาณเกือบสิบตัวนะครับ พี่ควายใครนี่ครับ
ปานิดปานิด
อ๋อปานิด นี่ครับเจ้าของควาย ป๋าเริ่มราคาตีต่อได้ครับ
หกหมื่น
อ๋อ
พูดนะ
ตัวผู้ตัวนี้หกหมื่นนะครับคู่ไม่ลูกกูละครับ
ผู้เป็นลูกนั่นหกหมื่นห้า
คู่ไม่ลูกหกหมื่นห้าชุดนี้นะครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้า
ตัวนี้นะครับสามหมื่นห้าตัวนี้สามหมื่นห้าชุดคู่ไม่ลูก
หกหมื่นแปด
อ๋อป๋ามีเบอร์โทรก่อนครับป๋า
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดห้าศูนย์แปด
เจ็ดห้าศูนย์แปดป๋านิดนะครับเนาะ
อันนี้
ท่านใดสนใจอยากได้ควายนะครับมีทั้งตัวผู้นะครับนี่ตัวนี้สวยนะครับท่านผู้ชม มีแต้มเยอะนะ นี่แข้งขาอย่างใหญ่ท่านผู้ชม
ควายหาสมรอด
อ๋อชุดนี้เป็นลูกผสมเทียมนะครับ ยังไงก็ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อกับป๋านิดดูนะครับ นี่มีอีกตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ
สี่หมื่นห้า
ตัวนี้ก็ของป๋านิดแหละครับอ๋อตัวนี้ก็สี่หมื่นห้านะครับนี่ตัวผู้นะครับ พวกเขาใหญ่ดีครับท่านผู้ชม เขาใหญ่นะครับตัวนี้ กูไม่ลูกกุนใจเหรอครับ
ลูกของไอ้อุ๊บ
อ๋อ อ๋อนั่นเป็นควายจีนนะครับเนาะควายควายน้อย โอ้สวยนะครับนี่ ความสูงร้อย
ร้อยสามเจ็ด
ตัวนี้สามร้อยสามเจ็ดเหรอโอ้ตัวนี้ร้อยสามเจ็ดท่านผู้ชม อืม สูงนะครับ
สี่หมื่นห้า
นี่ครับควายอยู่ท้ายตลาดนะครับ ก็เป็นนัดที่สองของจังหวัดแพร่นะครับนี่ ดีใจกับ ชาวจังหวัดแพร่ด้วยครับ มีตลาดนัดละ ที่จังหวัดน่านมีแปดนัด นี่จังหวัดแพร่ก็มีหนึ่งนัดแล้วนะครับ ชุดนี้ก็มีการซื้อขายเรียบร้อยของของปากก้านหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับนี่หัวไผ่นี่ครับนี่ เจ้าของไม่ไม่รู้อยู่ไหนครับท่านผู้ชม เป็นตัวเมีย น่าจะเป็นแม่นางครับแม่นางเคยมีลูกมาแล้วนะดู สูงอยู่นะครับอยู่บนรถ ตัวนี้เป็นควาย คู่แม่ลูกครับ ป๋านี่ของไผ่นี่ป๋า
ฮะ แล้วครู
ปากการของไผ่นี่
นี่ควายสูงเม่นเออเล่นใจครับเล่นใจ
ควายนี่ อ๋อ ดีใจแหละเจ้าของเจ้าของมาอยู่แหละ
เล่นใจ เจ้าของเอลเอลเล่นต่ำมั้งเนี่ยครับ
อ๋อ เดี๋ยวดู วัวแดง วัวเมือง วัวเมืองแดงของไผ่นี่พี่ ปายุน ปายุน ยิงวัวปายุนล่ะ
เนี่ยนะทายไปอย่างนะ
นี่วัวแดง เมือง โบ๊ทด้วยท่านผู้ชม
กูปูว่า
ตัวนี้ป๋ายูนเปิดไปตอนไหน
ฮะ
เปิดไปตอนไหนครับ
คู่นี้
อ๋อคู่นี้คู่ไม่ลูกล่ะ
เออคู่ไม่ลูก
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ตัวไหนป๋า
เปิดไว้สามสิบแปด
สามสิบแปดนะครับตัวเมียความสูงก็อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบห้าน่าจะได้ตัวนี้นะครับ
พูนพูนพูนนะพูนนะพูนนะลูกมันนะ
ครับ เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยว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 ไล่ลูกมันไว้
ครับครับ โน่นลูกลูกของเขาอยู่โน่นป๋ายูนกำลังจะไปไล่ มาให้ดูนะครับนี่ คู่แม่ลูกสวยนะครับ เป็นวัว วัวไทยไทยกลางเนี่ยครับแต่ สีสวยท่านผู้ชมสีแดงสวย นี่ป๋ายูนลากมาประกบ แม่เขาแล้วนี่ สวยครับสวยสวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยเป็นวัวไทย ไทยเมืองไทยกลางนี่ท่านผู้ชม นี่อย่างสวยเลยครับ ป๋าต่อได้ก็ สามต่อได้ก็
แปดสามสิบแปด
สาม สามหมื่นแปด
ราคาตั้งราคาตั้ง
ท่าน ครับ ไอ้ติดต่อเบอร์อย่างป๋า
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า ห้าแปด เก้าสี่
ห้าแปดเก้าสี่ป๋ายูนนะครับท่านใดสนใจก็เดี๋ยวโทรติดต่อป๋ายูนนะครับ นี่ นี่มีดำมาแล้วครับจังหวัดแพร่นี่ต้องมีวัวดำนะครับแบ็คโกไส แบ็คโกไสลูกคู่ไม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ โอ้ ลูกตัวผู้ นี่ป๋าเปิดไว้เท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดนะครับลูกตัวผู้เด้อ ผู้ไม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวตีตัวไหนแล้วนี่
ฮะตัวแรก
ลูกตัวแรกนะครับ ป๋าเบอร์อย่างครับป๋า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสอง
เจ็ด
สามห้า
เจ็ดสองสามห้า
อืมหนึ่งหกหก
หนึ่งของหกป๋ายังครับ
อ่ะบัตร
ป๋าบัตนะครับเนาะ นี่ครับท่านใดสนใจ บัวดำนะครับแบ็คโกไสนะครับลูกหนึ่งนะครับ สี่หมื่นห้านะครับท่านเปิดไว้นะครับ ก็โทรมาต่อรองกับท่านได้นะครับ
แล้วก็ฟังกับเร็วเดี๋ยวเรา
นี่วัวส่วนใหญ่อยู่บนรถท่านผู้ชมยังไม่ได้ลงครับ
ฟังไปฮะ
สามเกินครับเนี่ย
สาวสามกึ่งนะครับตัวนี้
ห้องห้องครับ
ยี่สิบสามครึ่ง อืม ตัวนี้น่าสนใจท่านผู้ชม ความสูงน่าจะประมาณสักร้อยยี่สิบห้านะครับ สวยนะครับตัวนี้สวยปากดำ หางดำนะครับ เครื่องไม่รู้ เครื่องดำกว่านี้พี่
เป็นครับเป็น
เครื่องดำเหมือนกันแหละ
ครับ
เออเกือบโบ๊ทนะครับติดหูนิดหน่อยนะครับ สองหมื่นสาม
ครับ
ห้าร้อยนะครับ
สองสามครึ่ง
พี่ ต่อได้แอนเบอร์ติดต่อเบอร์อย่างพี่
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
เจ็ดสองเจ็ดศูนย์
เจ็ดสองเจ็ดศูนย์นะครับพี่ยังก็ครับ
หนันเล็กครับ
พี่หนานเล็กนะครับเนาะ
ครับลงกว้างครับ
อ๋อพี่หนานพี่หนานเล็กลองกว้างเลย
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด ว่าจะไปถ่ายวัวของพี่หนานเล็กหลายรอบนะครับไม่ได้ไปนะครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับนี่สองหมื่นสามพี่หนานเล็กมาช่วยเหลือตลาดทำให้เมืองแพร่เราคึกคืนนะครับ พอไปไอ้กับจังหวัดอื่นได้นะครับของภาคเหนือ <laughs> นี่มีคู่แม่ลูกแดงๆอยู่นั่นคู่หนึ่งของใครจ้านะ
ของปีนับครับนะครับเจ้าบัญชีนะครับ
นี่
ผมเนี่ย
อ๋อ วัวสวย วัวสวยวัวงามมีอยู่สองคู่แล้วครับพี่ อ๋อนี่ วัวสวยวัวงามนะครับเดี๋ยวไปถ่ายมาก่อนนะครับเดี๋ยวไปขอเบอร์ของคุณพี่ทีหลังนะครับ นี่ นี่คู่แม่ลูกท่านผู้ชม น่าจะเป็นลูกหนึ่งนะครับชุดนี้ อ้าวลูกเขานอนซะละไม่เลยเลยไม่รู้ว่าลูกตัวผู้ตัวเมีย นี่ สวยท่านผู้ชมวัวสวยวัวงาม มีอยู่สองคู่นะครับ นี่เดี๋ยวจะไปถามราคา จากเจ้าของเขานะครับ อีกคู่หนึ่งเป็น คู่นี้นะครับ คู่นี้ความสูง น่าจะได้ถึงร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชม ร้อยสี่สิบแปดน่าจะ ได้แน่นอนอยู่แล้วครับ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ ลูกตัวเมียนะครับ ลูกเขาจะออกสี ทุยๆนิดนึงนะครับ จะออกเทาก็ไม่เทาจะออกขาวก็ไม่ขาวนะครับ แต่เนื้อหนังดีครับ ได้หนังมาครับ หนังดีมากลูกเขานะครับ นี่ เดี๋ยวจะไปสอบถามราคานะครับว่าพี่เขาเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ เย้ยงัวแดงนี่เปิดไว้แต่ไหนครับ
แสนกับห้าปันเจ้า
ขายเป็นกู้เลยครับบ่แยก
เจ้ามาแยกเจ้าขาย
อ๋อคู่นี้นะครับ ทั้งทั้งสองคู่แม่ลูกเนี่ยครับ
อันนั้น อันนั้นแปดห้องแปดสิบห้าเจ้า
อ๋อคู่นั้นแปดสิบห้าเป็นแม่ลูกเขาตัวยังครับ
ตัวผู้เจ้า
อ๋อลูกตัวผู้นะครับ
เจ้า
ตัวนี้ร้องไว้แปด แปดหมื่นห้าพันนะครับ นี่แปดตัวนี้ชุดนี้เหรอครับ
แสนกับ แสนกับห้าปันได้
อ๋อตัวกับห้าพันนะครับ
เจ้า
อืมตัวนี้แสนกับห้าพันนะครับ เยอะติดต่อเบอร์ได้ครับได้ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
หกสองหนึ่งสี่
หกสองหนึ่งสี่เยอะยังครับ
ไอ้ไอ้มนัดเท่าไอ้มนัดลำปางเจ้า
อ๋อ โอ้มาจากลำปางนะครับ
เจ้า
อืมพี่มนัสนะครับพี่มนัส มาจากลำปางนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรก็นะครับท่านใดอยากได้วัวสวยวัวงามนะครับ ชุดนี้เป็นวัวไทย วัวไทย ตัวผู้นะครับ
เจ้ามันนั่งอยู่ในพุ่นน่ะ
อืม อ๋อ ตัวผู้เป็นวัวไทย วัวไทย ติด ผสมมานิดๆนะครับมีบ้องหน่อยๆนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณสักร้อยสิบนะครับคู่นี้ คู่นี้เปิดไว้ต่อได้นะครับ ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ คู่นี้สูงที่ประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ครับ วัวไทยนะครับตัวผู้ ที่เปิดไว้ต่อได้นี่
ไม่เปิดได้ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ห้าสิบเก้านะครับ คู่ห้าสิบเก้าครับเบอร์ที่ต่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่สามสองห้าเก้าสี่หก
สี่สามสอง สี่สามสองอย่างเหรอ
ห้าเก้าสี่หก
ห้าเก้าสี่หกพี่ยังครับ
ครับครับ
พี่ออสนะครับท่านใดสนใจตัวผู้เอาไปเลี้ยงนะครับไปขุนไปเลี้ยงไปปล่อยทุ่งนี่
เข้าคุณ
เข้าขุนได้นะครับ นี่ตัวนี้ชุดนี้นะครับติดต่อ พี่ออสนะครับเนาะ
ครับ ราคาก็ต่อรองกันได้
ราคาต่อรองได้นะครับเดี๋ยวมาชุดนี้นะครับชุดนี้เป็นวัวไทยเหมือนกันครับ เอาไป ทำเนื้อทำเขียงได้ชุดนี้นะครับไปเลี้ยงต่อได้
คู่ห้าสิบสอง
คู่นี้ห้าสิบสองนะความสูงอยู่ที่ประมาณสักร้อยสิบหน่อยๆนะท่านชม
ราคาก็ต่อรองได้
ราคาต่อรองได้ติดต่อเบอร์อะไรอย่างครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ แปดสี่
สี่หนึ่งศูนย์หก
สี่หนึ่งศูนย์หก
สามสองห้า
สามสองห้านะครับปลาเนี่ยครับ
ชื่ออ๋อย
ปลาอ๋อย
ครับ
ปลาอ๋อยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อ วัวเอาไปปล่อยทุ่งไปเลี้ยงนะครับ
เข้าคุณ
เข้าขุนได้นะครับอายุก็น่าจะประมาณขวบหน่อยๆแล้วนะครับเกือบสองขวบแล้วครับ มาดูวัว นางอยู่นี่ครับ วัวนางสองตัวความสูงอยู่ที่ร้อย สี่สิบน่าจะได้สี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้น่าจะได้ร้อยสี่สิบแปดแม่แดงนี่นะครับ นี่ เนื้อหนังดีครับตัวนี้ งัวไผ่จ้าครับ เจ้าของไม่อยู่นะครับ วัวสวยวัวงามนะครับ ตัวนี้เป็นโบทนะครับเป็นเทาโบทนะครับ สามแม่อยู่ตรงนี้เจ้าของออกไปกินข้าวนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาสายหน่อย <laughs> นึกว่า ฝนจะตกนะครับคือฟ้าครึ้มฝนเปิดดูเรดาร์ดาวเทียมแล้วปรากฏว่าตกอยู่ที่เขตติดต่อลำปางลำพูนเชียงใหม่นะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เมืองแพร่ต้องมีแบบนี้นะครับแบ็คโกไซนะครับลูก ลูก ลูกอ่ะ ราคานี่ไม่รู้นะครับเจ้าของก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ตัวนี้เปิดไว้สามสิบ หัวของปีละ อ๋อ งัวเพื่อนนะครับงัวเพื่อน <laughs> เจ้าของไปเดินหาซื้อวัวเหมือนกันนะครับ นี่ ชุดนี้ชุดนี้วัวสวยวัวงามครับ นี่มาดูวัวบนรถชุดนี้นะครับ
ตัวได้เลี้ยงมันเหมือนทำไมอ่ะ
ความสูงน่าจะได้เกือบร้อยสี่สิบ
น้อยมันถึงได้ขายเร็ว
ห้าสี่ร้อยห้าสิบนะครับมีคู่แม่ลูกหนึ่งคู่แล้วก็เป็นวัวนางอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ
เบียร์มัน
นี่เจ้าของ
สายบ้าน
ยืนคุมอยู่บนรถนี่
ตอนนั้นเอามามาตัวเนาะ
เปิดไว้ต่อได้ครับนี่
กูนี่สี่สิบสอง
คู่แม่ลูกแหละ
ครับผมคุณไม่รู้ครับ
คู่แม่ลูกสี่สิบสองครับน่าจะประมาณลูกลูกตัวใดนี่
ไม่แดงนะสี่สิบห้า
ตัวชุดคู่แม่ลูกลูกตีตัวใดนี่
ฮะ
ลูก ลูกตัว
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวที่สี่ถึงก็
ประมาณลูกสามลูกสี่เนี่ย
อ๋อนี่ครับ
มันอย่างมาอู้เข้ามาแต่นั่นแต่อีสานนั่นนะควายนะ
ลูกตัวผู้นะครับลูกประมาณตัวที่สามที่สี่นะครับตัวนี้เปิดไว้ตัวใดครับ
สี่สิบห้าครับ
ตัวนี้สี่สิบห้านะครับ
หัวของสาว
คู่แม่ อ๋อเป็นวัว ติดแดงราคาก็เลยขยับสูงกว่า
ไปหายฝนตกวันนั้นลมปึ้งมาเหรอ
คู่แม่ลูกอีกนะครับ <laughs> วัววัวนาง
มีใบก่อนลงเบ็ด
บุมีเคยมีลูกแหละตัวนี้
ผมเคยมาได้ครับหัวสาวครับ
อ่าวัววัวสาวนะครับตัวนี้
คืนแล้วผสมแล้วล่ะครับผ่านรอบแล้วหมดละ
อ๋อ ผสมผ่านรอบแล้วนะครับ
เฮ้ยลมเต้นจะคุณไม่รู้กูจ้ะ
ผสมผ่านรอบแล้ว สี่สิบห้านะครับ ส่วนคู่แม่ลูกนี้ พี่เขาเปิดไว้สี่สิบสองนะครับ
ป๋า
ลูกประมาณตัวที่
มาไก่ละมูเลยนี่แต่
สามที่สี่นะครับ พี่
ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์อย่างครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งปีอย่างครับ
คันหนึ่งครับ
ปีคันหนึ่งนะครับ
งามหมดเนี่ยหน้าตัวนี้ต้องงามนะ
สุดยอดสุดยอด
หน้าไง
นี่ อันนี้วัวของ จิตกว้าง Channel เองนะครับ
มามันแม่
เป็น บามันนะครับ เนื้อหนังดี ที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับ
อ๋อย่านฝน
นี่เป็นวัวยังไม่เคยไม่เคยลดนะครับ ไม่เคยสนาม
รถกำลังขึ้นรถครั้งแรก
เอ่อกำลังจะหัดขึ้นรถครั้งแรกครับ เนื้อหนังดีครับ บ้องลึงสวยนะครับ ตัวนี้
มามัน
คู่นี้เปิดไว้ห้าสิบต่อรองได้นะครับ จับคู่สวยงามหน้าตาเหมือนกันเด้เลยครับ นี่มาอีกแล้วครับ จังหวัดแพร่นี่ก็มาสายๆได้ครับท่านผู้ชมนี่ก็เก้าโมงกว่าแล้วยังมีรถเข้ามาอยู่นะครับ มาได้สบายนะครับ สายๆ ตลาดเปิดจนถึงเที่ยงครับ เจ้าของตลาดบอกว่าถ้าใครอยู่ถึงเที่ยงก็จะเลี้ยงก้อยเลี้ยงไส้นะครับ
มันแดงด้วยมันก็เลยว่าที่
นี่วันนี้มาชมตลาด นัดโคกระบือเวียงทองครับ อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับเป็น ในรอบ ยี่สิบ ปีครับของจังหวัดแพร่ที่มีตลาดนัดนะครับ <laughs> จากที่เคยมีตลาดนัดที่บ้านกาซองนะครับของพ่อกำนันเกตนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ นายฮ้อยรุ่นเก่าๆก็มารวมตัวกันครับนี่ นี่นายฮ้อยเก่งสมัยนั้นนี่ยังเป็นเด็กเกาะรถอยู่เลยครับนี่ <laughs> ตอนนี้เป็นหนุ่มหมดแล้วครับ อันนี้งัวของปีแหละ
ครับ
พี่ตะกี้เปิดไว้สามหมื่นแหละตัวนี้
ครับ
ตัวตัวไหนเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวไหนสามสิบแปดครับ
สามสิบแปดอ๋อครับนี่สวยครับแบ็คโกไซ
ตัวตัวแดงบนห้าหมื่น
ตัวแดงห้าหมื่นนะครับติดต่อครับติดต่อเบอร์อย่างน้องครับ
ตัวแดงบน ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
ห้าห้าเก้าเจ็ด
ห้าห้าเก้าเจ็ดครับ
เบียร์ครับ
เบียร์นะครับเนาะน้องเบียร์
ครับ
โอ้สุดยอดครับ นายฮ้อย เยาวชนรุ่นใหม่มีเยอะนะครับ จังหวัดแพร่นะครับรุ่นเก่าก็มาเยอะรุ่นใหม่ก็มาเยอะนะครับ
สามหมื่นครับ
ตัวนี้สามหมื่นตัวนี้สามสิบสี่แหละตัวเพ่
สามสิบตัวไหนครับ
นี่
สามสิบแปดครับ
เออตัวนี้สามสิบแปดนะครับ <laughs> โอ้มี มี ด้านหน้าก็มีเจเล็กมาขายของนะครับ เจเล็กมาจากพิษณุโลกมาขายของด้วยนะครับ มันมีเสียงเพลงอยู่ <laughs> ผมต้องพูดดังๆรบกวนเสียงเพลงหน่อยคือเสียงเพลงมันเป็นเสียงที่ทางตลาดนัดก็เปิดเพื่อไม่ให้บรรยากาศภายในตลาดมันไม่เงียบเหงานะครับ นี่ มีเจ้าหน้าที่มายืนคอยฉีดยานะครับ นี่ตรวจไข้ตรวจ ฆ่าเชื้อรถนะครับ ด้านนี้ก็มี กับข้าว กับข้าวกาแฟขายนะครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศดีครับที่นี่ นี่เจเล็ก เจเล็กมาจากพิษณุโลก มาขายอุปกรณ์แล้วนี่ ครับ ครับครับผมครับเอ้ย นี่เกษตรกรก็มาหาซื้อเชือกนะครับ เจเล็กมาทุกเสาร์นะครับ เสาร์ นัดนี้เป็นนัดที่สองแล้วนะครับ อุปกรณ์เยอะแยะมีตั้งแต่ยาบำรุง โอ้ขอบคุณมากครับ ยาบำรุงเชือกนะครับ เคียวเกี่ยวข้าว นี่สาย สายขุมเปนอน <laughs> มีหมดครับเกลือลมเกลือแร่ นะครับยา สมุนไพรต่างๆนะครับหลอดไฟ กันแมลง มีเม็ดหญ้าลูซี่นะครับ เกลือแร่นะครับ มีหอกนะครับหอกก็มีหลายชนิด หอกไม้หอกเหล็ก นี่ครับ อุปกรณ์วัวชนก็มีนะครับ ใบมีดตัดหญ้า มีนะครับ นี่มีคาดเลยคาดนะครับ ใครคาดไม่ถึงก็ซื้อคาดไปนะครับเนี่ย นี่ครับบรรยากาศตลาดนัดเวียงทองนะครับนัดที่สองนะครับ กว้างขวางดีครับท่านผู้ชมครับ กว้างขวางนะครับ ที่ ที่ลงวัวก็มีอยู่ประมาณสองจุดนะครับ มีที่ขึ้นของรถหกล้ออยู่หนึ่งหนึ่งจุดนะจุดนี้นะครับ นี่ที่ขึ้นของรถหกล้อนะครับที่ลง ที่ขึ้นรถหกล้อนะครับ นี่ครับคู่แม่ลูกลูกตัวเมียวัวสวยวัวงามลูกน่าจะเป็นลูกหนึ่งท่านผู้ชมสวยครับแม่เขาสูง ดูด้วยสายตาบนรถน่าจะถึงร้อยห้าสิบ <laughs> ถึงนะครับลูกเขามีร่องรอย โรคลัมปีนิดหน่อยครับหายหมดแล้วนะครับ นี่เมื่อปีที่แล้วคงจะโดนลัมปีเล่นงานนะครับ หายหมดแล้วสมบูรณ์หมดแล้วครับเนื้อหนัง เป็นลูกตัวเมียด้วยนะครับโบ๊ทนะครับ โบ๊ทเครื่องโบ๊ทนะครับเครื่องดำ เครื่องดำปากดำ นะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายด้านหน้าให้ นี่ครับ นี่ครับด้านหน้า วัวบนรถนะครับถ่ายยากหน่อยนะท่านผู้ชม นี่ นี่ลูกเขานะครับ ลูกเขาหน้าตา ทำเขามานะครับไม่รู้ว่าเป็นลูกผสมเทียมหรือเปล่านะครับลูกเดี๋ยวไปสอบถามเจ้าของนะครับ ที่ลูกผสมเทียมนะ
ครับซุปเอ็กครับ
อ๋อเป็นลูกของซูเปอร์เอ็ก
แม่ท้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกห้าเดือนกว่า รับประกันท้อง
อ๋อเป็นเป็นคู่แม่ลูกแล้วแม่เขาท้องด้วยครับซื้อสองได้สามครับพี่เปิดไว้ตอนไหนครับนี่
ร้อยยี่สิบ
แสนสองหมื่นนะครับ แสนสองหมื่นติดต่อพี่ยังครับ
ไทยรัฐรวบคำลือ
อ๋อพี่ไพรัตน์นะครับพี่ไพรัตน์นี่ก็เป็นพ่อค้าทางออนไลน์ด้วยทางตลาดด้วยนะครับพี่ติดต่อพี่ไพรัตน์เบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามหกหก
สามหกหก
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับพี่ไพรัตน์นี่
มีสองใบครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดมีมีใบ
เป็นลูกตัวใบท้อง
ครับมีลูก ในท้องด้วยครับมีใบให้อีกสองใบนะครับ
รับการท้อง
รับ
ซาวแล้วครับผม
รับประกันท้องนะครับหมอมา
ซาวแล้ว ตรวจซาวแล้วครับ
หมอมาซ้าวเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับครับ
โอ้สุดยอดครับพี่วิรัตนี่ท่านเลี้ยงวัวทั้งวัวสายเนื้อสายสวยงามด้วยท่านชม สุดยอดครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะเดินทางไปเยี่ยมคอกเยี่ยมฟาร์มของพี่วิรัตนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> นี่ ชุดนี้ลูกผสม นี่ลูกผสมหน่อยๆ <laughs> นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะครับของตลาดนัดเวียงโกไสจังหวัดแพร่นะครับ ก็ วันนี้ผมเองก็มาสายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าอากาศมันมืดครึ้มนะครับ พ่อค้านายฮ้อยก็เยอะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอ รอนัดหน้าครับนัดหน้าเดี๋ยว จะ ให้เจ้าของตลาดเขานำดินนำอะไรมาลงหน้าคอกเยอะๆเพื่อจะได้ให้วัวลงจากรถนะครับมันจะได้ดูง่ายกว่าครับนี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตลาดนัดเวียงโกไสวันที่สองเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ